สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูจะสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องของปลอดภัยไว้ก่อน คุณครูจะมีเรื่องอะไรมาเล่าบอกนักเรียนนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ คุณครูจะสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องของหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เราไปดูกันดีกว่านะคะว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับอะไรกันบ้างนะคะสำหรับในหน่วยนี้นะคะ คุณครูจะสอนเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในเด็กปฐมวัยค่ะที่เด็กๆทุกๆคนนะคะจะต้องรู้นะคะ ความปลอดภัยอย่างแรกคือความปลอดภัยในโรงเรียนนะคะ ความปลอดภัยตัวนี้นะคะเป็นความปลอดภัยที่เกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นบันไดนะคะ ซึ่งเวลาเราขึ้นบันไดเนี่ยถ้าเรามีไม้นะคะ หรืออาจจะมีร่มนะคะ ถือขึ้นไปเนี่ยเราไม่ควรที่จะถือในแนวเฉียงนะคะ เราควรจะตั้งตรงนะคะ แนบกับลำตัวแล้วก็เดินขึ้นบันไดไป เพราะว่านะคะถ้าเราถือในแนวเฉียงเนี่ยมันอาจจะทำให้ปลายของร่มหรือปลายของไม้ที่เราถืออยู่เนี่ยไปทิ่มลูกตาของเพื่อนได้นะคะ ส่วนราวบันไดนะคะมีไว้ให้จับนะคะ เราไม่ควรที่จะสไลด์ลงมานะคะ เด็กๆหลายๆคนเนี่ย เห็นแล้วก็ชอบเล่นกันเป็นสำคัญเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่ควรอย่างยิ่งนะคะ มันเป็นความปลอดภัยอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเด็กๆนะคะเผลอนะคะ อาจจะสไลด์ลงมาผิดท่านะคะทำให้ได้รับบาดเจ็บได้นะคะ มาดูความปลอดภัยอันต่อมา ความปลอดภัยตัวนี้เป็นความปลอดภัยที่อยู่ในโรงเรียนอีกเช่นกันนะคะ เป็นความปลอดภัยที่เกี่ยวกับเวลาที่คุณครูพาเด็กๆทำกิจกรรมตัดปะเนี่ย เด็กๆอาจจะต้องใช้กรรไกรนะคะ ซึ่งกรรไกรตัวนี้เนี่ย ถ้าสมมติเวลามีเพื่อนมาขอกรรไกรกับเด็กๆเนี่ย เด็กๆไม่ควรจะยื่นตรงปลายที่มันแหลมๆ หรือปลายตรงที่มีคมเนี่ยให้กับเพื่อน เด็กๆจะต้องยื่นตรงด้ามให้กับเพื่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยไอ้ปลายแหลมๆเนี่ยที่เวลาเด็กยื่นไปอาจจะไปทิ่มตาเพื่อนได้นะคะ ความปลอดภัยอันต่อมาเป็นความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องของอัคคีภัยนะคะ เป็นเรื่องของไฟฟ้าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสวิตช์ไฟต่างๆ หรือไฟจากไฟแช็ก ไฟจากไม้ขีดไฟนะคะ อย่างเช่นไม้ขีดไฟหรือไฟแช็กเนี่ยเด็กๆไม่ควรเอามาจุดเล่นนะคะเพราะอาจจะทำให้ไฟไหม้บ้านเราได้นะคะส่วนในเรื่องของพวกสวิตช์ไฟนะคะถ้าเกิดว่าเด็กๆเนี่ยอาบน้ำมานะคะมีหยดน้ำพร่างพรูเต็มร่างกายเลยเด็กๆไม่ควรที่จะไปหยิบจับปลั๊กไฟตอนนั้นนะคะเพราะอาจจะทำให้ไฟดูดได้นะคะอันนี้เด็กๆต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะคะอันต่อมานะคะเป็นความปลอดภัยในเรื่องของการเดินทางไปกลับโรงเรียน นะคะถ้าเด็กๆเนี่ยเดินทางมาโรงเรียนด้วยตนเองนะคะเด็กๆจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคนแปลกหน้า ถ้าคนแปลกหน้านะคะเข้ามาหาเด็กๆเนี่ยเด็กๆจะต้องระมัดระวังตัวเองอย่าไปกับเขาเด็ดขาดถ้าเราไม่รู้จักนะคะถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยยิ่งจะเข้ามาหาเรา จนเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยเด็กๆต้องวิ่งไปหาผู้ใหญ่นะคะเพื่อขอความช่วยเหลือส่วนในเรื่องของการเดินข้ามถนนนะคะถ้าเกิดว่ามีสะพานลอยเนี่ยเด็กๆจะต้อง ขึ้นไปทำ สะพานลอยนะคะเพราะว่าสะพานลอยเนี่ยถือได้ว่าเป็นทางที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เด็กๆเนี่ยเดินข้ามด้วยความปลอดภัยนะคะ ส่วนถ้าไม่มีสะพานลอยเด็กๆจะต้องเดินข้ามตรงทางม้าลายนะคะแล้วก็ต้องดูสัญญาณไฟจราจรเป็นหลักซึ่งไฟจราจรเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน3สีนะคะก็จะมีสีเหลืองสีแดงสีเขียวซึ่งแต่ละสีเนี่ยก็จะมีความหมายแตกต่างกันไป
สีแดงคือให้รถหยุดนะคะ สีเหลืองคือให้ รถเนี่ยระวังเตรียมหยุดนะคะ แล้วก็สีเขียวเนี่ยคือให้รถไปได้นะคะ
ความปลอดภัยอันถัดมานะคะ ความปลอดภัยตัวนี้เป็นความปลอดภัยที่อยู่ในบ้านอีกเช่นกันนะคะพัดลมนะคะเด็กๆไม่ควรเอานิ้วจิ้มเข้าไปนะคะอาจจะทำให้นิ้วของนักเรียนเนี่ยขาดหรือได้รับบาดเจ็บได้ส่วนในเรื่องของเครื่องซักผ้านะคะเด็กๆอย่าไปแตะโดยตรงนะคะถ้าเด็กๆไม่ได้สวมรองเท้านะคะเด็กๆอย่าเดินเท้าเปล่าแล้วก็ไปแตะเครื่องซักผ้านะคะเพราะไม่งั้นอาจจะทำให้ไฟดูดได้นะคะ ความปลอดภัยอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือความปลอดภัยนอกบ้านนะคะความปลอดภัยตัวนี้นะคะเป็นความปลอดภัยที่เกี่ยวเนื่องกับในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะเวลาเด็กๆนะคะออกจากบ้านเด็กๆต้องสวมแมสป้องกันเอาไว้เลยนะคะแล้วก็ต้องเว้นระยะห่างนะคะจากคนที่เดินนำหน้าเราเนี่ย 1-2 เมตรแล้วก็ไม่ควรชุมนุมกันเกินกว่า 5 คนนะคะเป็นไปได้เนี่ยเราควรจะหยุดเชื้ออยู่บ้านนะคะ ความปลอดภัยถัดมาเป็นความปลอดภัยนอกบ้านอีกเช่นกันแต่ความปลอดภัยตัวนี้เกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะคะเด็กๆไม่ควรไปเล่นน้ำนะคะในที่ลึกนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยจมน้ำได้เพราะว่าตอนนี้เด็กๆยังว่ายน้ำไม่เป็นนะคะแต่ถ้าเด็กๆจะเล่นจะต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะแต่ว่าทางที่ดีเนี่ยเราควรจะเล่นน้ำใน ห้องน้ำดีกว่าถ้าเรารู้สึกร้อนนะคะความปลอดภัยถัดมา
ความปลอดภัยตัวนี้เป็นความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องของสนามเด็กเล่นนะคะ เราจะต้องรู้วิธีการเล่นของเล่นที่ปลอดภัยแล้วก็การใช้สนามเด็กเล่นที่ถูกต้องนะคะ ชิงช้ามีไว้ให้แกว่งไกวแต่ตรง ขอบมันเนี่ยเด็กๆไม่ควรจะปีนขึ้นไปนะคะ ส่วนตัวที่ให้ปีนป่ายเนี่ยมันก็จะมีอยู่ในสนามเด็กเล่นเด็กๆควรจะไปเล่นตรงนั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเล่นฟุตบอลจะต้องไปเล่นที่สนามฟุตบอลนะคะ แต่ไม่ควรเล่นในอาคารเรียนนะคะจบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยที่นักเรียนจะต้องรู้นะคะ เรื่องต่อมาจะเป็นเรื่องของการนับเลขเป็นภาษาอังกฤษนะคะ พร้อมกันหรือยัง ถ้าคุณครูนับเลขตัวไหนเนี่ยให้เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาตามตัวเลขที่คุณครูพูดถึงนะคะ พร้อมกับพูดตามครูด้วยนะ เริ่มเลย one two three four five six seven eight nine 10
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของปลอดภัยไว้ก่อนนะคะในเมื่อเด็กๆนะคะฟังเรื่องราวที่คุณครูเล่าไป ให้ฟังจนจบแล้วนะคะสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปนะคะนั่นก็คือการทำใบงานนะคะเพื่อเป็นการทดสอบว่าเด็กๆเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่คุณครูสอนไปมากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับใบงานนะคะคุณครูจะมีอยู่ด้วยกัน2รูปแบบนะคะอันแรกจะเป็นใบงานที่ทำจากแอปพลิเคชันนะคะซึ่งครูก็ได้ ขึ้นลงไปในไลน์ให้เด็กๆแล้วนะคะอย่างที่2ก็คือจะเป็นใบงานที่อยู่ในเอกสารแบบนี้นะคะซึ่งถ้าใครทำใบงานนะคะอยู่ในไลน์แอปพลิเคชันแล้วเนี่ยเด็กๆก็ไม่ต้องทำใบงานที่อยู่ในนี้ นะคะเพราะว่าในตัวแอปพลิเคชันกับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวอันเดียวกันเลยนะคะเพียงแต่ว่าเราทำผ่านออนไลน์อันหนึ่งแล้วก็ทำผ่านมืออันหนึ่งเท่านั้นเองนะคะแต่สิ่งที่มีแตกต่างออกไปนะคะก็คือจะเป็นใบงานตัวนี้นะคะซึ่งเป็นการสร้างภาพตัดปะฉีกตัดปะนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยจะต้องทุกคนจะต้องได้ทำทุกคนซึ่งตัวนี้ทำออนไลน์ไม่ได้นะคะเด็กๆจะต้องมาเอาใบงานตัวนี้เนี่ยที่โรงเรียนนะคะแต่ว่าถ้าใครนะคะ ทำในแอปพลิเคชันแล้วนะคะพยายามสังเกตดูนะคะใบนี้ไม่ต้องทำนะคะให้หยิบไปแค่ใบนี้ใบเดียวนะคะซึ่งคุณครูจะเตรียมอะไรให้เด็กๆนะคะก็จะเป็นกระดาษสีนะคะสีต่างๆนะคะเพื่อให้เด็กๆเนี่ยไปฉีกแล้วก็ปะลงไปในรูปภาพนะคะ เทคนิคนะคะในการฉีกภาพให้สวยงามเด็กๆต้องฉีกเป็นเส้นเล็กๆนะคะพยายามกะขนาดอย่าให้มันเลยรูปภาพนะ ถ้าเลยรูปภาพแล้วมันจะไม่สวยนะคะ พยายามดูดีๆนะคะ เพ่งดีๆนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องรบกวนผู้ปกครองนะคะ นั่นก็คือผู้ปกครองช่วยหากาวให้เด็กๆด้วยนะคะ เพราะว่าครั้งนี้นะคะครูไม่ได้ให้เด็กใช้กรรไกรนะคะ ให้ใช้เป็นการฉีกเอานะคะ ทีนี้คุณครูจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องใบงานด้านในนะคะ ใบงานอันที่2นะคะจะเป็นเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเป็นตัวเลข 1-5 นะคะ เด็กๆก็โยงเส้นจับคู่รูปภาพนะคะ ให้ตรงกันนะคะ one คือตัวไหนจำนวนเท่าไหร่ two จำนวนเท่าไหร่ three จำนวนเท่าไหร่ four จำนวนเท่าไหร่ และ five จำนวนเท่าไหร่นะคะโยงมาให้ถูกนะคะ ใบงานถัดมาตัวนี้เป็นตัวโยงเส้นนะคะ รูปภาพนะคะ ไฟจราจรนะคะ ถ้าสมมติเด็กๆเนี่ยเจอไฟเขียว เด็กๆจะต้อง เป็นอย่างไรในรูปภาพ เจอไฟแดงต้องเป็นอย่างไรในรูปภาพ และไฟเหลืองนักเรียนจะต้องทำอย่างไรนะคะ ที่ปรากฏอยู่ในรูปภาพนี้นะคะ โยงเส้นให้สัมพันธ์กันนะคะ ตัวต่อมา ตัวนี้นะคะเป็นตัวสระผสมสระกับพยัญชนะ ซึ่งคุณครู ถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติเนี่ยคุณครูก็จะสอนเด็กๆอยู่แล้วในช่วงหลังเลิกเรียนนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสระอานะคะ เป็นตัวสระอานะคะ เด็กๆจะต้องทำอย่างไร เด็กๆก็เอาคำพวกนี้เนี่ยมาใส่ลงไปในช่องนี้ให้ตรงกับรูปภาพนะคะ ว่าคำตัวเนี้ยความหมายในรูปภาพมันจะต้องเป็นตัวไหนนะคะ และใบงานตัวสุดท้ายเหมือนเดิมนะคะ คือโยงเส้นจับคู่คำนะคะ ให้ตรงกับรูปภาพนะคะ ลองให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ อ่านให้เด็กๆฟัง หรือคำพวกนี้มันปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอที่คุณครูสอนไปแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆสังเกตดูดีๆจะเห็นคำนี้อยู่ใน คลิปนะคะ แปลว่าอย่างไร แต่ว่าถ้าเด็กจะทำได้ถูกต้องนั้นเด็กๆจะต้องดูคลิปวิดีโอที่คุณครูสอนนะคะ จบกันไปแล้วนะคะ ก่อนที่จะลากันไปนะคะ ก็อย่างเดิมเลยนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีๆนะคะ สวมแมสก่อนออกจาก บ้านนะคะ แล้วก็พยายามเว้นระยะห่างนะคะ อย่าใกล้ชิดกันมากหรือชุมนุมกันเกินกว่า 5 คนนะคะ ซึ่งตอนนี้สถานการณ์นะคะโควิด -19 เนี่ยถือว่าร้ายแรงมากนะคะ ก็เป็นห่วงเด็กๆนะคะ เป็นห่วงทั้งผู้ปกครองด้วยนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ แล้วเราอาจจะได้มาเจอกันนะคะ ในการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ซึ่งมันอาจจะนานไปสักหน่อยแต่ว่า คุณครูก็เฝ้ารอ เด็กๆก็เฝ้ารอ คุณครูคิดถึงเด็กๆ เด็กๆก็คิดถึงคุณครูนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เรียนในแบบออนไลน์กันไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คงจะต้องขอความร่วมมือจากผู้ปกครองเป็นหลักนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ผู้ปกครองมากๆนะคะ ที่ดูแลบุตรหลานนะคะ ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนไม่ให้มันห่างหายไปนะคะ วันนี้คุณครูก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะคะ ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมทำการบ้านนะคะ